นี่คือ Magnetic Keyboard จาก mad หกสิบแปด HE ครับ ผมเชื่อว่ามีหลายคนเล็งตัวนี้อยู่ ด้วยเรื่องการปรับ Activation Point Rapid Trigger และที่สำคัญมี SOCD หรือ Snap Tap หรือเปล่า บอกตัวนี้เลยฮะ มีทุกอย่างครับ ผมได้คีย์บอร์ดมาจากทางร้าน Big Penguin ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ดนั่นเองครับ เป็นคีย์บอร์ด Layout หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์หกสิบแปด คีย์ครับ ผมเลือกสีดำมาครับ ค่อนข้างเท่เลย ของในกล่องมีคู่มือแล้วก็อุปกรณ์ตามนี้ครับแล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสายห้อยคีย์บอร์ดตัวนี้ครับ แล้วเรื่องไฟเป็นแบบ Full RGB เลย ส่วนเคสคีย์บอร์ดจะเป็นพลาสติกนะ และในเรื่องของดีไซน์ใครคุมธีมดำนี่ถือว่าเท่มากครับ คีย์บอร์ด hot swap ได้ แล้ว keycap มีภาษาไทยแต่ไฟไม่ทะลุนะ แน่นอนครับสวิตช์เป็น magnetic ใช้ของ Zippo ครับ ส่วน plate เท่าที่เขาดูน่าจะเป็นอลูมิเนียม แล้วยังยัดโฟมมาให้ด้วยครับ ปรับแต่งซอฟต์แวร์ผ่านทางเว็บครับ ตรง Activation Point ที่ปรับได้ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลนี่แหละฮะ ยอดฮิตเลย ไอที่สกิดนิดเดียวแล้วก็เดินนี่แหละครับ ในส่วนของ Rapid Trigger ก็มี แล้วที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือ SOCD หรือ Snap Tap ซึ่งเอาไว้ใช้เดิน tic tac แบบนี้โดยไม่ต้องยกสลับนิ้วให้น่ารำคาญโกงปะล่ะ ส่วนเรื่องเสียง ถือว่าเป็นคีย์บอร์ดที่คุ้มแถมฟังก์ชันก็ครบฮะ ส่วนใครจะไปตามถึงหน้าร้านก็ตามนี้เลยครับ